ไม่พร้อมซักทุกอย่างเลย แต่ที่สำเร็จมาได้เหตุผลเดียวเลยครับทำทั้งที่ยังไม่พร้อม วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ 5 ปีแล้วได้กำไรรวมๆก็เกือบ 30 ล้านแล้วจากการทำออนไลน์เนี่ยวันนั้นเป็นลูกจ้างนะครับอยู่ที่ตลาดไทย แต่ว่าทุกวันนี้ก็มาทำธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง มีสินค้านะครับแล้วก็ทำการตลาดมาประมาณเท่าไหร่แล้วจะ 5 ปีละจากการทำออนไลน์ทั้งหมดจนชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ครับก็คือกลัวไปเรียนกลัวไปจ่ายเงินเสียเงินหลักหมื่น
เดี๋ยว
แล้วก็อาจจะทำไม่ได้จริงไม่ได้ความรู้จริง
อืม
ไม่คุ้มกับเงินที่จ่าย
อืม
แต่วันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำก็คือผมเอาประสบการณ์เนี่ยตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผมทำออนไลน์ลองถูกลองผิดนะครับมาจัดเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเอาไว้สอนให้กับพี่ๆทุกคนที่อยากทำออนไลน์มีตั้งแต่เนื้อหาเรื่องของการสร้างหน้าร้านบน
อือหือ
Facebook นะครับจะขายของยังไงหน้าร้านต้องเป็นแบบไหนนะครับเรื่องของคอนเทนต์นะครับที่เราจะใช้ในการทำการตลาดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อรูปและวิดีโอนะครับจนไปถึงเรื่องของการทำแฟนเพจแล้วก็เรื่องของการยิง
อืม อืม
ad โฆษณาซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ใครคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์คุณจำเป็นต้องมีความรู้พวกนี้ทั้งหมด
คุณผู้ชมคะราคาจะสูงขนาดนั้นหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องซีเรียสเลยครับราคา 69 บาทถูกพอๆข้าวกะเพราไข่ดาวเองครับเอาเป็นว่า 69 บาทเนี่ยสามารถทำให้เขามีความรู้จนเอาไปต่อยอดสร้างกำไรนะครับหลักหมื่นหรืออาจจะหลักแสนแต่ที่แน่ๆนะความรู้ที่ได้สามารถเอาไปสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวได้แน่นอนนะครับ
และถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเพื่อนใน Facebook เยอะหรือว่า
ครับ
เรื่องของโทรศัพท์เทคโนโลยีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสอนทั้งหมดเลยไหมคะบอส
ครับ ได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซีเรียสครับเพื่อนใน Facebook ไม่ได้สำคัญเพราะวันแรกที่ผมเริ่มต้นทำออนไลน์ผมมีเพื่อนใน Facebook 3 คนแต่ทุกวันนี้เนี่ยการทำออนไลน์มันเข้าถึงกลุ่มคนแต่มันมีวิธีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลอธิบายไปก็เยอะมาเรียนแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าต่อให้เรามีเพื่อนใน Facebook ไม่ถึง100 คนเราก็สามารถเข้าถึงกลุ่มคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนไม่ยากครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วบอสขาบอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันว่าหลายท่านที่ไม่มีต้นทุนทางสังคมไม่มีเงินทุนที่มากพอวันนี้ออนไลน์ จะเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาได้อย่างไรบ้าง
ครับ ออนไลน์เนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้แน่นอนแต่วันนี้ตัวเราเองต้องคุยกับตัวเราให้จบก่อนว่าการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างโดยเฉพาะโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคนส่วนใหญ่เลือกที่จะทิ้งโอกาสไปเพราะว่าคำว่าไม่พร้อมวันนี้ตัวผมเองในวันแรกที่เริ่มต้นทำออนไลน์ครับไม่พร้อมเรื่องเงินไม่พร้อมเรื่องเวลาไม่พร้อมเรื่องความรู้ไม่พร้อมสักทุกอย่างเลยแต่ที่สำเร็จมาได้เหตุผลเดียวเลยครับทำทั้งที่ยังไม่พร้อมถ้าวันนี้ชีวิตเรานะครับเลือกเอาคำว่าพร้อมมาเป็นข้ออ้างแค่นี้เราก็สามารถสำเร็จได้ไม่ยากครับ